สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React MV
Over the Moon
Over the Moon
ของที่ by T
T by T
Tomorrow by Together
เออ
เออ เย้
เพลงใหม่แกะกล่อง
Come back
Come back
comeback comeback ใหม่แกะกล่อง
อืม
เออ
หนึ่งจะให้ดูยอนจุนเต้นกำ
เออ
แต่กำ
ไปโซโล่
ใช่
เออโซโล่มา
ไปเนี่ย comeback วงแล้วเขาร้อง
เพราะเมื่อวานเขาร้องเพลงนี้
ใช่ใช่ในคอน
เขาร้องบนคอน
ในคอนให้ฟัง
ในคอน
อืม ซึ่งวันนี้ปล่อยแล้ว MV
เออ
มา
ไปดูเลยซูบินหล่อมาก
มาดูกัน
หล่อมากหล่อเกินค้างไว้นาน
ตอนนี้
ทรงพระโซบิน
แล้วเนี่ย หวี
งานแต่งใครหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
น้ำตา หรือน้ำเปล่า
น้ำร่วมสาบาน
มันย้อนเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย น้องแพรเหรอเอ้ย
อ้าว ไม่ใช่เพลงช้าเท่าไหร่
น้องบอม
โหบอมยูหล่อว่ะ
เขามีออร่าออกมา
อุ๊ยหล่อว่ะบอมหล่อว่ะ
กินวิว
อืม
ฉันก็ชอบเต้น
เฮ้ยผมแดงผมแดงกำ
ไม่มีหนวดให้โกนโกนอะไรลูก
อือหือ
อุ้ยซูบินอ่ะ
นิ่งกันหนิงชัย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถึงเดือนห้า
เฮ้ยแม่เต่า
ตกใจ
อุ้ยเต่าทอง
แม่หนิงหล่ออ่ะ น้องบอมหล่ออ่ะ พี่แท้หล่ออ่ะวินหล่ออะ
หล่อกันทุกคน อะไรอะเกี่ยวกับน้ำ
โอ้
เอาโหทำไมใส่เสื้อขาวอย่างเดียวอะลูก
มีออร่า ลืมหยิบเสื้อ
ไปไหนกันอีกแล้วอ่ะ
มิ่ง
วิ่งน่าจะไปเจอฝนหรือเปล่าไม่รู้เพราะเอาร่มไป
เออ
อุ้ยเขาใส่สูทอ่ะเธอ
เผื่อแบบไป เราวิ่งแบบไปรับสาว
ชอบผู้ชายใส่กางเกงบานๆแล้วก็เสื้อ
โอ้
โอ้ย
โหถ้าเกิดฉันเจอผู้ชายแบบนี้นะฉันจะบอกว่าฉันไม่เอาร่มมา
ผมก็เปียกไป
โอ้เสียงสูงมาก
อยู่แล้ว
อุ้ยเต้นผมเปิงเลย
เต้นผมเปียกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ถูก
ทำไมเขามากับภาพออกกำลังกายอะมาเปิดมางง
ใช่
อุ้ยผม
มากเลย
ทำไมทุกคนเต้นกัน
เปิงไง ผม
ฝนตกไงฝนตก
ผมเปียกเลยอ่ะ อ๋อ
ไม่ได้เซ็ตผมเท่าไหร่นะ ชอบนะ
ไม่
feel สบายสบายเต้นบนหน้ารถสปอร์ต
เฮ้ย
ล้างหน้าเสร็จก็เต้น
เฮ้ย
แล้วนะเสร็จก็มาเต้นเงี้ยโอ้โห
โกนหนวดเสร็จต่างหากเขาเพิ่งโกนหนวดไม่ใช่เหรอ
โอ้โห อุ้ย
หรือว่าเขาเตรียมตัวที่จะไปรับสาวกลางสายฝนวะ
ทุกคนดูทำอะไรสักอย่างอ๋อเขาเปียกจริง
แล้วทุกคนเปียกอยู่แล้วฝนตกไง
ๆ ด้วย คิดว่าเต้นจน
อุ้ย
อ่า
เขาเปียกมากกว่านี้ค่ะ ถ้าใส่เสื้อขาว
โอ๊ ย
โอ้โห
อื้อหื อเสียงสูงมาก
อ๋อผมเปียก
อืม
โอ้ยฝน
เอ้า
ฝนตกในที่ร่ม
อะไรอ่ะ
ต้องมีนัยยะแล้วแหละ
ต้องมีนัยยะอะไรแหละ
มีนัยยะแหละ
เข้าใจเลยอ่ะ
มันยากอันเนี้ย
เออเราไม่รู้
มันไม่ใช่แค่ฝน
แต่เราแค่ไม่รู้
มันไม่ใช่แค่น้ำฝนด้วยมันแบบเป็นน้ำที่แบบว่าบนในอ่างอะไรเงี้ยน้ำใน
เออมันมีแบบ เออเออแบบที่มัน
เป็น
แก้ว
แบบกระเพื่อม
เรื่องเกี่ยวกับ
อะไรเงี้ย
กระเพื่อมอ่ะ
น้ำ
เออ แต่ชอบเลย
เพราะว่า
ชอบเลยเพราะว่าเปียก
ว่า เออหล่อ
แบบไม่ผมแบบผมมันเปียกๆอ่ะแล้วเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวไม่
ยังไม่อยากฟัง
อืม
ผมเปียกๆแล้วมันแบบหล่ออ่ะ
หล่อมากกว่าเดิมจากที่หล่อแล้วหล่อมากหล่อมากกว่าเดิม
เราเป็นหนุ่มอ่ะ
เออเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
จริงโตขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
แต่แกแต่เพลงพอนะ
เพลงเพราะ
เออเพลงพอเพลง
เพลงพอมากเลยอ่ะ ชอบมาก Oh the star
โอ้เพลงฟัง
เราชอบเพลงแบบ feel feel นี้ของบิ๊กฮิตประมาณนั้น
เออ
เออเออ
เสียงสูงมาก
มีความมีคิดจริงๆแหละไอเพลง
เออ
ท่าเต้นด้วยค่ะ
ใช่ไหม เขาผู้ซนคนดีคนเดิม
แน่นอนเนี่ยไม่ต้องเดาเลยมั้งเนี่ย จริงปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ
ก็เดินเลยขนาดนั้นนะจับคู่เลยกับมันอ่ะ
เออเออแล้วก็แบบ
แกแล้วมาส
ดีดเนี่ยเนี่ย
ส
เนี่ยดูดิ
เนี่ยอย่างเงี้ยดีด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 อ่ะ
สปีใส่แว่น อย่างงี้มันแบบทำร้ายหัวใจคนนะ
ซูบิน ไม่ได้เลยซูบินอ่ะ
ไม่ได้เลยจริงๆบอกว่าต้องชอบตอนไอ้นั่นน่ะถ้าชุดที่ทุกคนใส่เชิ้ตแล้วก็
ซูบินร้อน ร้อนแรงเกินไป ชุดดำเนี่ยเหรอ
อ่าชุดดำเงี้ย
ชุดบนดาดฟ้ากางเกงตรง
ชุดดำที่มีออร่าออกมาแกมันดีมากเลย
ฟ้าคือดีมากอ่ะ
อันเนี้ยหล่อมาก
โอ้โห นี่มันโฆษณาแบบ น้ำดื่มหรือไม่รู้ว่ามันใส่โอ้โหถ้าหนิงใครก็ตัวบึกมากเลยอ่ะ
น้องหนิงตัวบึกมาก
รอบเนี้ยพี่หนิงอ่ะ
ยังจะออกกำลังกายอีกในซีน อยากให้โมอามาช่วยเล่าเรื่องอ่ะ ต้องมี
ใช่
จริงจริงมาเล่าให้ฟังหน่อย
ที่มาที่ไป
คือแบบทีวทีแบบของเราแบบเรารักน้องเพราะน้องหล่อน้องมีความสามารถ
ใช่ไหม ยอมรับไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ยอมรับเรารักน้องว่าน้องหล่อ
ไม่ติดตามก็เราก็ติดตามน้องมาตลอดเรียกน้องตลอดไง
เออ ใช
แต่ว่าเอ่อเวลาแบบ detail อะไรอย่างเงี้ยบาง
แต่ความหล่อตอนนี้มันกระแทกตามาก
มากสุด
นี่ชอบเจอมีมน้องบอมในแบบทวิตอะ
ๆทำไมอ่ะ
แบบหนึ่งเหมือนน้องบอมเขาไปออกรายการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการออกรายการแล้วบอมแบบไม่อยากออกอะไรอย่างเงี้ยชอบเจอมากเลยน่ารักมากเลยอะ
เด็กดื้อใครดูแล้วเป็นไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ Trasher ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ นี่ไปแล้วค่ะ